โอมือชอเปอร์สวัสดีค่ะ วันนี้น้องแพทจะพาขึ้นดอยนะคะไม่ใช่ดอยที่ไหนนะคะ
ไม่
ดอยบ้านน้องแพทเองบรรยากาศยามเช้าที่ดีมากๆเลยค่ะความที่กลับคนเดียวนะคะ
เป็น ด้วย
สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นโซ่มอเตอร์ไซค์ย่อนแค่นั้นนะคะยังอ่อนด้วยค่ะช่างเป็นกะเหรี่ยงเหมือนกันนะคะ
ขึ้น ไม่ใช่ พี่
ใจดีมากดูแลให้น้องแพทเรียบร้อยไม่คิดเงินสักบาทเลยเองมากเลยนะคะ
ซ่อม เป็นกันเอง
พอมาถึงจุดชมวิวห้วยกุ้งแวะแล้วนะคะ
ต้อง
ไม่แวะไม่ได้ว่าพี่ๆหลายคนผ่านไปผ่านมาจะได้มาอุดหนุนพี่ๆเขากันดูที่แตงกวาดอยก่อนเลยนะคะ
เผื่อ มาดู
บ้านน้องแพรเรียกว่าดีใหญ่เนื้อหนามากคู่กับผักอีหลึงอร่อยมากๆเลยค่ะทุกคนส่วนนี้ก็จะเป็นข้าวโพดดอยนะคะ
ลูก ยำ ส่วน
บ้านน้องแพรเรียกว่าบือเคโพ
เหนียวนุ่มอร่อย
เมล็ดข้าวโพดแก่แล้วพร้อมปลูกก็มีนะกินที่คนบนดอยชอบที่สุดก็คือผักกาดดอยภาษากะเหรี่ยงบ้านน้องแพรเรียกว่าเซอร์บาดอไม้ทุกฤดูกาลต้องยกให้อะโวคาโดไม้เพื่อสุขภาพเป็นผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงนะคะ
ของ ภาษา ผล ผล ถ้า
ต้องยกให้เสาวรสดอยนี้เลยสีสันน่ากินรสชาติเปรี้ยวหวานควายก็มีไปจี่เคี้ยวเพลินเลยค่ะนี่บ้านน้องแพรเรียกว่าทอนออือถั่วเน่านั่นเองนะคะ
สี หนัง เอา ส่วน ถั่ว
แล้วถ้าใครที่อยากได้พริกกะเหรี่ยงนะคะพริกกะเหรี่ยงก็มีถ้าใครที่อยากได้ชุดกะเหรี่ยงนะคะ
และ หรือ
ก็มีหลายแบบให้เลือกไปถึงกระเป๋านะคะ
รวม
สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะนี้เรียกว่าจุดชมวิวห้วยกุ้งทางเข้าบ้านของน้องแพใครได้ผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมมาอุดหนุนสินค้าของแม่ๆเขาด้วยนะคะค่ะทุกคนลุยกันต่อถ้ากลับบ้านช้าฝนตกนี่คือแย่เลยไม่ได้เอาผ้ากันฝนติดตัวมาด้วยใช่อะไรนะคะ
ตรง ใกล้ ถ้า ไป เดี๋ยวถ้า เพราะ ไม่
น้องแพทลืมจ้านี่ถือมาตอบพี่ๆเลยแล้วกันนะคะ
คลิป
หลังจากที่มีหลายคนถามเข้ามาเยอะมากทางเข้าบ้านน้องแพทลำบากไหมภาพบรรยากาศในคลิปบรรยายเลยแล้วกันจะมีครูขระน้ำขังบ้างจะถึงหมู่บ้านน้องแพทก็ต้องผ่านหมู่บ้านหลายหมู่บ้านเลย
วัด ให้ ก็ ก่อน ระหว่าง
ทางก็เจอน้องๆกำลังขับรถไปโรงเรียนกันด้วยนะคะบายบายด้วยค่ะทุกคนลุยกลับบ้านกันต่อทางที่เห็นอยู่นี้คือจิ๊บจิ๊บที่บางตอนเละตุงเป๊กกว่านี้อีกบรรยากาศระหว่างทางก็ฮิวใจมากเลยนะคะส่วนกระหล่ำบนดอยทุ่งนาข้างถนนก็เขียวขจีสบายตาสุดๆดีนะคะ
มีความ ไป เส้นทาง บาง แล้ว แล้ว ข่าว
ช่วงนี้เข้าออกรวงแล้วจ้าล่าสุดน้องแพรรู้สึกเมื่อยขาแล้วนะ
ล่า ทุกคน
จากที่พี่ๆหลายคนถามเข้ามาเยอะนะคะ ว่าบ้านน้องแพทน้ำท่วมบ้านน้องแพทน้ำไม่ท่วมนะคะ
ไม่
แต่ดินสไลด์มีหลายที่เลยค่ะ แต่ก็นั่นแหละสู้ๆกันต่อไปนะคะ
แต่
พี่ๆอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะตอนนี้น้องแพทก็กลับถึงบ้านแล้วเรียบร้อย
แล้ว แต่ที่แน่ๆน้องแพทเมื่อยขามาก
ไม่ไหวแล้วทุกคนขอตัวไปพักก่อนนะคะบ๊ายบาย
น้องแพท